และนี่ก็คือความแตกต่างระหว่างผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่าในเกม Minecraft
เรามาสร้างประตูสวรรค์กันดีกว่า เห็นใน YouTube คนทำกันเยอะแยะ เบื่อแล้วประตูนรกอ่ะ วันนี้อยากจะไปสวรรค์บ้างนะ โอเค เหลือแค่ใส่น้ำ เอ้า อะไรเนี่ย ไม่
เรามาสร้างประตูสวรรค์กันดีกว่านะครับ อย่างแรกนะต้องมี mod ก่อนนะครับผม ถ้าใครอยากได้ mod นะครับผม กดไลค์และกดติดตามคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีชื่อ mod ขึ้นมานะครับผม กดยังกดยัง โอเค ชื่อ mod ขึ้นมาแล้วนะครับผมสามารถไปเล่นกันได้เลย โอเค ได้เวลาเทน้ำแล้วนะครับ โอ้โห
วันนี้เราจะมาทำบ่อเลี้ยงปลากันดีกว่า โอเค เรามาเทน้ำนะ โอ้เทอย่างนานนะกว่าจะเต็ม ทำไมน้ำมันไม่เสมอวะเนี่ย ไม่
วันนี้เรามาทำบ่อเลี้ยงปลากันดีกว่านะครับ โอเค บ่อใหญ่โคตรสวยเลยอันนี้ ได้เวลาถังน้ำวิเศษ ชุบ อุ้ยไหลเป็นระนาบเดียวกันนะไม่เสียเวลาเลยวู้ฮู้โคตรเจ๋ง
ชุบชุบเฮ้ย นี่มันเพชรนี่นาขอญาตขุดเลยละกัน <laughs> ทำไมมันขุดนานจังวะ โคตรเสียเวลาเลยโอ้นานเกินไปแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ เพชรหายไปไหนวะเนี่ย ไม่
เฮ้ย ลุงพีเจอเพชรแล้วเย่เย่มาทุกคนขุดเลยละกัน ขอเลยละกันนะเพชรอันนี้อ่ะ อุ้ยอย่างไวอ่ะ